สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะมื้อนี้อาจจะหมดมื้อแล้วค่ะ ลงคลิปจะลงลาวพัฒนาให้เสร็จเนาะแล้วก็สิพยายามลงรัฐบาลไทยต่อเนาะค่ะ จะพยายามเนาะค่ะ สำหรับคนที่รอคอย รัฐบาลไทยของล็อกกิ๊กแล้วก็ของเลขมีที่มาเนาะค่ะแล้วก็ของเซียนอื่นๆอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวล็อกกิ๊กจะพยายามลงเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ ล็อกกิ๊กก็จะมีตัว แนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเนาะสำหรับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งติดตามครั้งแรกกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามา ให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ติดตามแนวทางของทุกๆเซียนที่ล็อกกิ๊กลงไปเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องคือเก่าเนาะ งวดนี้เพิ่นหมานเพิ่นเฮงเพิ่นปังเนาะค่ะ มันหมานเฮงๆเพิ่นได้ยินแต่เพิ่นดีใจหลายไปเบิ่งคลิปของเพิ่นมา ดีใจหลาย ดีใจนำเพิ่นคือกันค่ะ เพราะว่ามันหลุดหลายงวดเนาะก็สิคือของล็อกกิ๊กอะค่ะหลุดหลายงวด พอเข้าเนี่ยเราก็ดีใจเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเนาะเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อน ขอโทษ ขออภัยสำหรับ ตัวเลขแนวทางถ้ามันบ่เข้าบ่ปังเนาะ เอาไปเป็นแนวทางเพื่อต่อยอดเบิ่ง กันพอหอมปากหอมคอนะคะ สำหรับใครที่ติดตามของมาดามคำนวณ แล้วได้เนาะก็ดีใจนำเด้อได้น้อยได้หลายก็ดีใจคือเก่านะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะล็อกกิ๊กมีแล้วตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มาแล้ว แล้วก็ทางมาดามเพิ่นก็สิลงของเพิ่นไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ล็อกกิ๊กก็มาช้าแหน่เพราะว่า เพิ่งจะว่างนะคะมื้อนี้วันหยุดขอเพิ่นหยุด มื้อนี้ก็สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ล็อกกิ๊กคือเก่าเด้อค่ะ หาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสำหรับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณต่อกันเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเทียบเคียงมาให้เบิ่งก่อนเนาะตัวใหม่กับตัวเก่า สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณนะคะ ของเพิ่นเข้าไปสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามื้อนี้ ตัวเลขแนวทาง สำหรับวันจันทร์ ที่ 28 ตุลาคมนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของมาดามคำนวณ วิ่งรูดมี 9 กับ 2 2 ตัว 6 หางมี 95 25 96 26 97 27 ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็มี 4 หางเนาะค่ะ มี 95 25 97 27 ค่ะ ตัวเบิ้ลก็มี 99 กับ 22 3 ตัว 4 หางมี 925 926 927 แล้วก็ 992 ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณเนาะ เอาไปเป็นแนวทางฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ เพื่อเพิ่นจะเข้าต่องวดเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนคลับของเพิ่น ที่เข้ามาดูก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็เบิ่ง คลิปล็อกกิ๊ก ให้จบในเด้อค่ะ <laughs> อย่าเฝ้ารำคาญกัน ดูตัวเลขแนวทางไปเพลินๆก่อนเนาะ เดี๋ยวล็อกกิ๊กก็จะเอาย้อนหลังมาให้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะสำหรับ เซียนของมาดามคำนวณเนาะ รอบนี้สิเอาตัวเลขแนวทางย้อนหลังมาให้เบิ่งสำหรับเดือนนี้เนาะค่ะ ตุลาคมว่าเลขเพิ่น มีเข้ามีหลุด งวดใดแน่ บ่ได้เขียนใส่สมุด อันนี้ให้เดี๋ยวจะให้เบิ่งเป็นแผ่นกระดาษไปต่องวดต่องวดคือเก่าแล้วเนาะค่ะ มันจะได้ง่ายดีเนาะสำหรับ FC แฟนคลับที่ติดตามมาดามคำนวณกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เพราะว่าสิมาจากทางช่องมาดามเป็นแฟนคลับของมาดามอยู่แล้วค่ะ ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากมาดามทุกๆงวดเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องล็อกกี้ กราบขอบพระคุณ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาว่าซั่นเพิ่งเข้ามาติดตามกราบขอบพระคุณเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเดือนเนาะค่ะสำหรับ วันที่ 2 ตุลาคมลาวพัฒนาของมาดามคำนวณมันออกไป 048 เลขบน9ไป89แล้วก็เลขล่าง 04 เนาะค่ะหลุดไป1งวดเนาะค่ะ สำหรับของมาดาม แล้วของงวดที่ 2 เข้าตัวนิ่นตัวเจาะเลย ตัววิ่ง เข้าตัวเน้นตัวเจาะ 96 ขอโทษขออภัย อาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะ แต่จับคู่มาเนาะ ให้ถือแบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ มี 96 96สำหรับของมาดามคำนวณ อันใดคันล็อกกิ๊กเว้าผิดเว้าบ่ถูกกะอย่าว่ากันเด้อค่ะ ขออภัยหลายๆ บางทีเว้าไปก็หลงคำ เรียบเรียงคำบ่ถูกกะขอโทษหลายๆเด้อค่ะ อย่าถืออย่าซากันเนาะ ต่อมาวันที่ 7 ตุลาคม เลขออก 00 แล้วก็ 40 เนาะ เพิ่นให้มา เพิ่นจับมาให้มี 5 วิ่ง 5 เนาะ มันเลยได้มา 5 50 เลขมันออก 40 เพิ่นให้ 50 ก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไป หลุดงวดเว้นงวดตอนนี้ค่ะ สำหรับงวดนี้ 9 ตุลาคม 9 ตุลาคมเพิ่นก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเลยเนาะค่ะนี่ ของมาดามคำนวณ 84 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ เลขบนออก 435 เนาะ เพิ่นให้มา 63 ออก 35 แต่ล่างเข้าเต็มๆค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 84 งวดต่อ 11 ตุลาคม หลุดไปหนึ่งงวดเนาะค่ะ ไปเข้าของทางอุบลเนาะ 59 เลขข้างหน้า เพิ่นว่าเป็นของทางอุบล หลุดไปอีกหนึ่งงวดเนาะ สำหรับ 11 ตุลาคม 14 ตุลาคม เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ สองตัวมาตัวเนาะ วิ่ง 8 ออก 89 89 ของเพิ่นไปบ่สุดเนาะ แต่ถ้าวิ่งลูก FC แฟนคลับวิ่งเนาะ ได้อยู่แล้วเนาะค่ะ 89 แบบบ่ต้องกลับพร้อม วิ่ง 8 สำหรับของมาดามคำนวณ งวดต่อมา 16 ตุลาคม ของเพิ่นก็หลุดไปหนึ่งงวดอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะ เหมือนกัน 11 ตุลาคม ไป 16 ตุลาคม 18 18 ก็หลุดเนาะค่ะ 18 ก็หลุด เลขออก 41 ของเพิ่นวิ่ง 2 กับวิ่ง 5 ล็อกกิ๊กเขียนผิดตัวเนี่ย 21 21 ก็หลุดเนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งงวด 23 ที่ผ่านมา เพิ่งผ่านมาหมาดๆเนาะ ออก 33 กับ 62 ของเพิ่นก็หลุดเนาะ หลุดไป หลุดไปงวด มันได้มาเข้าอีกงวดนี้แล้วค่ะ 25 ตุลาคม ของเพิ่นเข้าเต็มเต็มอยู่นะคะ แบบไม่ต้องกลับทั้งบนทั้งล่างสำหรับวิ่ง 2 เนาะ วิ่ง 2 อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณนะคะ ของมาดามคำนวณฝากไว้เป็นแนวทางนะเด้อค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ให้เบิ่งตัวเลขแนวทางอีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นตัวเก่า นี่ตัวใหม่เด้อค่ะ ฝั่งนี้ตัวใหม่ สุดท้ายนี้เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณ FC บ่ว่าเลขสิเข้าสิหลุดก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกัน กราบขอบพระคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง ล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับเนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเราก็ต้องขอโทษเป็นธรรมดาเนาะ อยากให้ FC แฟนคลับทุกท่านเนาะ ได้ทุกคน หมานๆ เฮงๆ ปังๆ เนาะ งวดนี้ต่องวดอีกเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับของมาดาม มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ คันเล่นหลายเซียน คือว่านะคะ เราไม่มีทุนเนาะ เฮาเล่นพอหอมปากหอมคอ ตามตลอด บ่เข้าเฮาก็ตาม คือจั่ง FC ของล็อกกิ๊กว่านั่นล่ะ ให้เลขเจ้าเข้าจักงวดแหน่ <laughs> โอ้ ล็อกกิ๊กก็อยากให้เข้านะคะ แต่ก็ตามเหมือนเดิมหั้นแหละว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นได้ตามแล้วเด้เนาะ เพิ่นว่า โอ้ กราบขอบพระคุณหลายๆ กราบขอบพระคุณ ดีใจ แค่นี้ก็ดีใจค่ะ เป็นกำลังใจให้ล็อกกิ๊กในการอัดคลิปต่อเนาะ แล้วก็เป็นในการเฮ็ดแนวทางเนาะค่ะ เป็นเลขคำนวณเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ